5:23แล้วนะครับ นี่คือสีสันปั่นสุข ของพวกเราชาวตี5คนรักปั่นคนรักสุขภาพ ขบวนกวนบวยสายเบิร์น โอ้โห แต่ว่าวันนี้มากันเยอะเลย ในช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับ สุดยอด โอ้โห นางฟ้ามากันเยอะเลยนางฟ้า โอ้โห วันนี้ จากวิเศษชัยชาญก็มา ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา อาเมียนก็มา นี่ ขบวนกวนบวยสายเบิร์นปั่นนำให้โดยโอ้โห คุณภานุพัฒน์อภิศักดิ์เชกมล เอาไปเลย สามียกตัญญูปี66แน่นอนแน่นอน ยอด เยี่ยมมากเยี่ยมมาก